สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องแฟนคลับทางช่องฉบาพารวยนะคะ แล้วก็ช่องคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะ ช่องบ่าวกุ้งพารวยนะคะ แล้วก็บ่าวกุ้ง channel นะคะเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะมาพบเจอกันนะคะ ในคลิปนะคะของเซียนบางกอกนะคะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะเนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ แตกนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะเนาะ มาติดตามแนวทางกันอีกนะคะ ว่าเพิ่นสิฝากตอนเป็นตัวใดนะคะ แต่ว่ามาในคลิปนี้นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ยังบ่ทันได้มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาเป็นนะคะ ชุดแนวทางนะคะ สองตัวนะคะ บนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะ ก็คือนะคะ มีเฉพาะบนนะคะ บ่มีเลขล่างนะคะเนาะ แล้วก็เพิ่นให้เลขวิ่งมานะคะเนาะค่ะ เอาสำหรับพี่น้องคนใดนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะเนาะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องนะคะเนาะ และทีมงานของฉบานะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ พี่น้องคะ สิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะเนาะ ค่ะ เอาพี่น้องก่อนสิเข้าไปติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนะคะ ฝากอุดหนุนครีมเด้อค่ะ พี่น้องคะนะคะ ครีมนะคะเนาะ หนึ่งชุดนะคะ 500 บาทนะคะ จะมี 3 ชิ้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นเซรั่มนะคะ พี่น้องคะ อันนี้เป็นเซรั่มนะคะเนาะ สำหรับคนที่เป็นสิวเป็นฝ้านะคะ อันนี้ฉบากระใส่นะคะเนาะ จะเบิดแล้วนะคะเนาะ ที่เป็นสิวเป็นฝ้านะคะ อันนี้เซรั่มตัวนี้นะคะ แนะนำสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นคอลลาเจนนะคะ สำหรับคนที่ว่าผิวหน้าก็โอเค บ่มีฝ้า แต่อยากเติมเต็มคอลลาเจนให้เจ้าของ จะมีแบบคอลลาเจนนำนะคะเนาะ แต่อันนี้สำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะ เป็นสิว เป็นก้าหน้าบ่ขาวใสนะคะเนาะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มีนะคะ อันนี้เป็นครีมนะคะ อันนี้ครีมกลางวันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมกลางวันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนาะ ค่ะ กลางวันนะคะเนาะ กลางคืนนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อครีมกลางคืนนะคะ จะสีเข้มกว่ากลางวันนะคะเนาะ อันนี้กลางวันนะคะ อันนี้กลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่กลางคืนนะคะ อันนี้กลางวันนะคะ จะหนึ่งเซตนะคะ ได้นะคะ สามชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ รวมค่าจัดส่งที่ 500 บาทนะคะ ค่ะ บางคนก็ถามว่าใส่ดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากแนะนำนะคะ อยากแนะนำให้พี่น้องนะคะ ใส่ต่อเนื่อง เพราะว่าฉบาใส่นะคะ สามชุดสี่ชุดเนาะพี่น้อง สามชุดนะคะ ถึงเห็นผลนะคะ หน้าคือแบบเกลี้ยงขึ้นนะคะ มีคนทักหลายนะคะเนาะ ตอนนี้นะคะ เอามาขายนะพี่น้อง คนในหมู่บ้านที่ฉบาอยู่นะคะ ใส่นะคะ จะเบิดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือใส่ดีนะคะ คือเห็นผลนะคะ ตอบโจทย์นะคะเนาะ เอาค่ะพี่น้องคะ บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ พี่น้องคะ เห็นบ่เนาะค่ะ พี่น้องคะ ทั้งสองนะคะ เขานะคะ 835 นะคะเนาะ เขาเป็น 835 นะคะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะเนาะ ชุดสามตัวนะคะ เขาเป็นสามตัวโตเนาะพี่น้อง ออก 583 นะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ ฉบานะคะเพิ่นยังบ่ส่งชุด3ตัวมาให้นะคะเพิ่นให้มาวันที่แล้ว6หางเนาะพี่น้องเนาะให้มา6หางนะคะเดี๋ยวเฮาก็จังมาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิให้มาจักหางเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้มาแล้วนะคะคือเป็นแนวทางนะคะชุดบนอย่างเดียวนะคะตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะ เลขแนวทางของเพิ่นพี่น้องบ่หลายคู่นะคะเนาะบ่หลายคู่นะคะน่าติดตามแล้วอีกอย่างนะคะไม่มีล่างนะคะมีแต่บนนะคะเนาะเขาคือเขาหลุดคือหลุดนะคะแนวทางของเพิ่นสิเป็นแบบนี้เลยนะคะผู้ใดที่มักนะคะชื่นชอบตัวเลขแนวทางของนะคะเซียนบางกอกเพิ่นนะคะก็รอติดตามเบิ่งใน นะคะหลายๆงวดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปเป็นแนวทางนะคะเพื่อเข้ามาเข้าจังตามของเพิ่นบ่มักเข้ากับปล่อยผ่านได้เลยนะคะพี่น้อง โอ้ยอากาศก็ร้อนค่ะพี่น้องคะอากาศร้อนนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่สกลอากาศร้อนนะคะเนาะ แดดร้อนเห็ดก็ออกพี่น้องคะเห็ดออกหลายหลายค่ะพี่น้อง เห็ดออกหลายนะคะ เอาเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เขามารับชมแคปหน้าจอไม่เป็นนะคะเตรียมสมุดปากกานะคะเนาะค่ะเป็นแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่1กันยายนนะคะ2565นะคะเนาะวิ่งบนนะคะเพิ่นให้มา2ตัวนะคะ เพิ่นให้มา2ให้มา1กับ8นะคะแต่เพิ่นฟันเน้นไปนะคะ8เม็ดเดียวนะคะเนาะเพิ่นฟันเน้นไป8เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกาเด้อค่ะพี่น้องคะเซียนบางกอกนะคะงวดประจำวันที่1กันยายนนะคะ2565นะคะเนาะ2565นะคะเนาะ วิ่งนะคะบน1กับ8นะคะวิ่งบน1กับ8นะคะเนาะแล้วเพิ่นประกบคู่มาให้ก็คือมี28 58แล้วก็86นะคะเนาะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นนะคะพี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งนะคะหน่อยคู่นะคะถือใจผู้งบหน่อยนะคะเนาะถือใจผู้งบหน่อยนะคะตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะบ่ถือว่าหลายนะคะเนาะน่าติดตามอยู่นะคะเอาแคปหน้าจอไว้อีกเด้อพี่น้องคะเอาค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะเบิ่งทีละกล่องเด้อพี่น้องคะมุมกล่องนะคะเนาะ เพราะว่าเจ้าบาทนะคะ ทายถ้ำนะคะไฮไลท์นะคะ ช่องทางนะคะเนาะกับเป็นช่องทางนะคะของทีมงานฉบานะคะกับมีนะคะช่องวิไลให้โชคนะคะเป็นช่องของคุณพ่อฉบาเองนะคะแล้วก็บ่าวกุ้งนะคะบ่าวกุ้งพารวยบ่าวกุ้ง channel นะคะกับเป็นช่องของพี่ชายนะคะพี่ชายของฉบาเองนะคะเนาะฝากกดติดตามให้นำนะคะแล้วก็ของสาวเล่าวพารวยนะคะเนาะเพิ่นก็เป็นนะคะพี่สะใภ้ของฉบานะคะเนาะฝากพี่น้องนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะของฉบานำเนาะพี่น้องเนาะได้มีกำลังแรงใจนะคะหาแนวทางนะคะดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะเพื่อมักเพื่อชอบเฮากับจังตามนะคะพี่น้องบ่มักเฮากับปล่อยผ่านนะคะเนาะเฮาก็นำตัวเลขนะคะแต่ละสำนักเนาะพี่น้องเนาะไปเปรียบเทียบกันนะคะไปเปรียบเทียบกันหลายๆนะคะหลายๆสำนักนะคะเนาะว่าตัวเลขแนวทางนะคะแต่ละสำนักตรงกันบ่นาเล่นบ่เนาะพี่น้องเนาะค่ะตัวเลขแนวทางนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขแนวทางของฉบาเองก็อยากให้พี่น้องรอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ช่วงดึกๆนะคะ ของวันที่ 30 นี่นะพี่น้องเนาะ ช่วงดึกๆของวันที่ 30 นะคะ ชบาจะปล่อยชุดบนนะคะ บนอย่างเดียวพี่น้อง บ่เกี่ยวกับล่างนะคะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ เป็นแนวทางของชบาเองนะคะ แล้วกาสูตรนะคะ พี่น้องคะ ก็คือสูตรเลขดับนะคะ เลขดับที่ชบาได้ปล่อยลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ปี 65 นะคะ ยังไม่พลาดสำหรับแนวทางสูตรดับ ดับล่างนะคะเนาะ ดับตัวตรงล่างนะคะเนาะ ชบาได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าบังเอิญมันโตน้อยนะคะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็ว่าบ่เห็น อยากให้ชบานี่เขียนใส่กระดาษตัวใหญ่ๆ แล้วก็ปล่อยคลิปให้คุณพ่อคุณแม่อีกนะคะ เดี๋ยวจังใดเฮากะจังมารอติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวชบานะคะ จะลงคลิปให้อีกนะคะ พร้อมแนวทางสูตรบนนะคะ สูตรบนอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างนะคะเนาะ แล้วก็จังมารอเบิ่งอีกตัวนะคะ สูตรล่างอย่างเดียวอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคะ เป็นนะคะ คลิปตัวเลขแนวทางของเซียนบางกอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาแดดส่องพี่น้องคะนะคะ บ่ได้ดึงผ้าม่านปิดประตูนะคะเนาะพี่น้องเนาะ เอาแดดส่องแล้วนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ฝากตอนกันนะคะ ของเซียนบางกอกนะคะเนาะ 28 58 86 นะคะ เอาค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ วิ่งบน 1 กับ 8 นะคะ ฟันไปที่ 8 นะคะ มีให้สามคู่นะพี่น้องเนาะ 28 58 86 นะคะ เดี๋ยวรอชุดสามตัวนะคะ ว่าเพิ่นสิให้มาเป็นตัวใดนะคะ เฮาก็จังมาติดตามนะคะ รับชมกันในคลิปต่อไปนะคะเนาะ เอาค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชบาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานนำพี่น้องคะ แดดส่องแล้วนะคะเนาะ ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ